สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของคนดูคลิปวิดีโอของ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะเพื่อนคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะผมหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะคลิกเข้าไปได้เลยนะผม ประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนมาลงชื่อใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่ออยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะแต่เลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอในส่วนของหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะหรือว่าเพิ่มยอดคนดู คลิปวิดีโอได้เลยนะผม เลื่อนหาแป๊บนึงนะ อาจจะมีคนดู live stream สดนะผมเพิ่มยอดแชร์เพิ่มบันทึกเพิ่มคอมเมนต์อะไรต่างๆก็เลือกในส่วนของเพิ่มยอดวิวตรงนี้ได้เลยนะ อันในส่วนของคำอธิบายเนาะอย่าลืมอ่านกันด้วยเนาะอ่านเสร็จเรียบร้อยก็ในส่วนของลิงก์ได้เลยนะอย่าลืมเลือกบริการด้วยนะผมก็มีหลากหลายบริการให้เพื่อนเลือกเลยนะ มาในส่วนของลิงก์เนาะไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะเป็นคลิปวิดีโอนี้นะตอนนี้อยู่ที่ 25 วิวนะครับคลิกเข้าไปนะ ก็มาในส่วนของตรงนี้เลยนะ copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าด้านบนตรงนี้ก็ได้นะก็กดวางลิงก์ได้เลยนะผม ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก 1,000 วิวเลยแล้วกันนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์ให้เพื่อนเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็เป็นวันที่นะครับเลขรหัสออเดอร์จะบอกอยู่ตรงนี้นะผมรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะด้านขวาสุดตรงนี้ก็เป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนเลยนะในส่วนของเมนูบริการนะจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนที่สนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อที่บริการนะด้านขวาเมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะจะมี4ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code TrueMoney Wallet ซองอ่างเปา Wallet หรือว่าคริปโตเคอเรนซีนะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR code ละกันนะเลื่อนลงมาก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะถึง 5% กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะในส่วนของเมนูรับของขวัญเราสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะกดวางลิงก์ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยทีเดียวนะในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยหรือจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของ TikTok เพิ่มในส่วนของยอดวิวที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วน้องไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่ 20 วิวกด refresh ดูเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะผมยอดวิวก็เพิ่มมาถึง 1,500 วิวแล้วนะผมก็พูดไม่ถึง 5 นาทีเลยนะผมยอดวิวของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวตามยอดอะไรต่างๆเพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ